เย้
ยาก
พี่น็อตแล้วกันครับ
คุณพี่ไม่ใส่แว่นแล้วเหรอฮะ เมื่อกี้ใส่แว่นนึกว่าแดดร้อนนะฮะ
ตัว
อ๋อต้องมาพรางตัวทำไมอ่ะ
เป็นน็อตนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เหรอ
ตื่นเต้นหรือเปล่า
อันนี้กลับบ้านได้นะเนี่ย
ใครจะแบก
อันนี้
กลับบ้านไหวอ่ะ
ไม่ไม่ก็แบกก็ต้องแบกไปร้อยหนึ่งก่อน
เตรียมเข้ารายการนะครับ เปิดที่น็อตนะ เปิดที่น็อตนะครับ
ห้า
มีป้ายไฟเปิดขึ้นมาเล่นได้เลยนะครับหันให้กล้องนิดนึงสวยงาม
เ
เปิดมาน้องออน
ไปเอาไว้อะ
เปิดสิลูก
แบบโชว์จักรแลจากด้าน
เปิดดิเปิดได้
โซเชียลแอปเล่นได้ไม่จำกัดแค่อาทิตย์ละ สิบเก้า บาท ใช้ฟรี หนึ่ง เดือน สมัครก่อน สามสิบ กันยายนนี้ใหม่จากแฮปปี้
ใช่ป่ะใช่ เราโกรธ มามาคนเดียวเอง ตอนหน้ากับตอนจบ โกรธกันไม่ได้
แต่เรารองเท้าได้
อันนี้หลายคนจมูกทำไม ก็ใส่ผมก็ใส่นะ
ต้องลองดูอะ แรกๆอาจจะเจ็บหลังๆก็ชิน
ร้องได้เพลงเดียว
ก็ชอบ
ลาไม่ได้ ลาไม่ได้ลาเพลงเดียว
ก็พอละ ไม่ต้องร้องนะเต้นพอละ
พอที่เจ็บนะเจ็บบ่อยๆ
เพลงชินนะ เดี๋ยวมีเจ็บ
ใครร้อง
มะลิพี่อ๋องนะไฟไลท์อ่ะ
เออเออ พี่อ๋อง
อยากดูแล้ว
ดีเจ
คนอะไรนั่งอยู่เฉยคนเดียว
ไม่วงเขาเหมือนแบบแยกย้ายไปทำแต่ละคนเลยเป็นวิศวะ
ดีเกินไปแล้ว
ปิโตรเลียมอะไรเนี่ย
นั่งยิ้มคนเดียวอะ
ใช่
เป็นบาท ภาษีบาท วันนั้นน่ะที่ที่น็อตมาเป็นซานิ
มีพัชชามา
ใช่พี่
มาคนเดียวมาทั้งวง
มาทั้งวง
ที่นี่ นัด
พี่นัทนัดมา
นัดนัด
โอ้ยมันพี่นัทมานานแล้ว
แล้วก็มีอะไรที่เป็นวงผู้หญิง
สามคนอ่ะพี่แบบอะไรนะ
ขอให้ผูกปากมาถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่งหน้าเลยถ่ายรูป
สามสิบวิครับ
โอเค หลังจากที่รอมานาน
สิบปีที่นี่มันโคตรนาน
มิวลา ได้ปะมิวลา อ๋อ
ต้องน้ำทันไหม
โอ้
เต็มตัว
อย่างนั้นต้องตามกล้องเอากล้องตามกัน
เฟลิตี้
อ่ะเข้ารายการจริงๆแล้วครับ รับเต็มตัว
กรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เก้าแปดเจ็ดหก
ทำไปด้วย
ห้าสี่
สามสอง
ต้อนรับหนึ่งหนุ่มที่อยู่ในชาร์ตแห่งชาติของเราเนี่ยมันนานเหลือเกินสำหรับเพลงนี้เลยรสชาติความรักนั่นเองนะครับผมวันนี้เขามานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ต้นวันธงชัย
โอ้โหนะขอต้อนรับนะฮะพี่ต้นเข้าสู่ Bang Room ด้วยนะ
ครับ
อย่างแรกเลยขอบคุณมากนะที่ให้เกียรติกับรายการเราเพราะว่ามีนะฮะโอ้โหเพื่อนๆเอฟหลายๆคนนะที่มีโอกาสที่มาที่นี่แล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่ต้นมาเยี่ยมเยียนเรานะความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะมารายการของเรา
ถูกต้อง
เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มานะ
ครับ
รู้สึกมันก็ต้องติดตื่นเต้นอยู่แล้วดีใจแล้วก็หนาวมากด้วย
หนาวมาก
แอร์เย็น
วันนี้แอร์เย็น
เลยนะครับ
นะครับผมแต่แป๊บหนึ่งจะร้อนแล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ต้นหล่อไหมครับ แล้วน็อตกับเลโอหล่อไหมครับ
ถุย ถามกันอย่างนี้ ถามฆ่าตัวตายดีกว่าพี่น็อต
ครับผมนะฮะ
ก็นะฮะต้อนรับด้วยนะสำหรับแฟนๆพี่ต้นทุกคนเลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าปกติแล้วมีโอกาสที่จะพูดถึงพี่ต้นนะบ่อยๆเลยในช่วงชาร์ตแห่งชาตินะคือเราจะรายงานเพลงที่ติดอันดับเพลงรสชาติความรักเนี่ยโอ้โหติดติดอันดับคือหลายสัปดาห์ติดต่อกัน
นานมากจริง
ชาร์ตแห่งชาติเลยเหรอครับ
ชาร์ตแห่งชาติใช่ใช่
คือเรา เรารวมทั่วประเทศมาเลยแล้วเพลงนั้นติดชาร์ตด้วยนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะที่แบบแฟนๆให้ feedback ดีขนาดนี้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริง
ขอบคุณครับ
รูมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ที่ฟังเพลงนี้แล้วก็รู้สึกชอบเพลงนี้ไปด้วยกันคนที่ขอเพลงนี้เข้ามา
ครับผม
ครับผม
เราก็รู้สึกดีใจเพราะเพลงนี้เราตั้งใจทำมาก
นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นในฐานะที่ตั้งใจทำมากเรามาเขาเรียกว่าอะไร
ย้อน
ค่อยๆขยี้เลยดีกว่าว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยนะฮะเนื้อหาความเป็นมาของรสชาติความรักมันเกิดจากอะไรครับ
คือจริงๆรสชาติความรักเนี่ยเราเปรียบรสชาติให้เหมือนอารมณ์คน
ครับผม
จริงๆแล้วคู่รักกันเนี่ยมันก็ต้องมีหลายอารมณ์มากเวลาคบกันอ่าวันนี้ดีกันก็หวาน
หวานหน่อย
พรุ่งนี้ทะเลาะกันก็ขม
บางวันเปื่อนเลยนะ
เฟื่อนเลยนะเฟื่อนเลยเหรอครับ
อยากจะถุยทิ้งมากเลย
คบกันไปนานๆบางทีมันก็เริ่มแบบจืดจางไป
ครับ
ก็เลยเปรียบเทียบมาเป็นรสชาติ
ใช่แล้วก็เลยอยากให้คู่รักหลายๆคู่ที่
ครับ
เข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นรสชาติความรักนะเข้าใจกันไปดีกว่า
ครับผม
รักบนพื้นฐานความเข้าใจ
เพลงนี้พี่ต้นมีโอกาสที่จะแต่งเองด้วยใช่ไหมฮะแต่งเนื้อหรือว่าทำนองหรือส่วนไหน
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเองเลยเคยแต่งเพลงอื่นๆมาก่อนไหมฮะหรือว่านี่เป็นเพลงแรกเลยที่แต่ง
ก็มีก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็จะแต่งเป็นเรื่อยเปื่อยใส่ในกระดาษบ้าง
คือแสดงว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งเพลงนึกอะไรได้ก็เขียนลงไว้ในไดอารี่ลงไว้ในกระดาษอยู่แล้ว
เป็นงานอดิเรกมากกว่า
ครับ
คนชอบวาดรูปบางคนชอบเขียนกลอนอะไรเงี้ยแต่เราก็จะชอบเล่นกีตาร์เล่นดนตรีแล้วก็เขียนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นนึกนึกอะไรอยู่นะถึงเขียน
เดินผ่านอะไรหรือว่านั่งทำอะไร
หรือว่าเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือเปล่า
เราใช้ความรักก็คือเราวางมาเลยว่าอัลบั้มสองเนี่ยเราอยากจะมีเพลงเร็วเป็นของตัวเองสักเพลงหนึ่ง
ครับ
และเพลงเร็วเราอยากจะพูดถึงความรักที่มันไม่เศร้ามากอ่ะ
มันกึ่งกึ่ง
เอออยากให้มันเป็นเรื่องของทั่วไปของความรัก
สามารถเข้าได้ถึงทุกคนที่กำลังมีความรักที่หวานอยู่ก็ได้
ใช่
เบื่ออยู่ก็ได้หรือว่า
คือ
อกหักอยู่ก็ได้
ว่าที่เอาอะไรที่มันจะเข้าถึงทุกคนได้ก็เลยเอาเรื่องกลางๆแล้วกันว่ารสชาติความรักนี่แหละเป็นเรื่องของทั่วไปเลยทุกคู่ต้องพบต้องเจอ
ใครที่มีความรักมันต้องเจอกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เป็นรสชาติของความรักอยู่แล้วนะฮะงั้นถามพี่ต้นหน่อยละกันเพราะวันนี้นะฮะเราตั้งเป็นประเด็น เอส เอ็ม เอส ด้วยนะฮะว่าความรักของชาว Bang Room เนี่ยเป็นรสไหนกันบ้าง
ครับ
ความรักของพี่ต้นเป็นรสไหนฮะ
จริงๆไปบอกหลายที่มากว่าความรักผมเป็นเหมือนน้ำเปล่า
ทำไม
ทำไม
มีรสชาติแต่ขาดไม่ได้
ว้าว
วันนี้ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเหรอ
จากน้ำเปล่าเป็นน้ำโซดา
ทำไม
ว่า
ถึงจะดูเหมือนน้ำธรรมดาแต่ว่าซ่าได้ใจ
ถึงว่าเราคารมดีอย่างนี้แฟนคลับเต็มเลยนะ
เมื่อกี้แหละเมื่อกี้เมื่อกี้แหละ
เพิ่งคิดเมื่อกี้เลยนะ
พี่ต้นบอกซ่าขนาดนี้แฟนคลับบอกว่าอยากจะลองชิมเหลือเกินเลยมันซ่าขนาดไหนนะ
ชิมซะหน่อยไหมฮะ
ไม่ไหวแล้วรุ่นนี้ครับ
ทำไมไปเรียกเขารุ่นนี้ล่ะ
รุ่นน้องไงรุ่นเด็ก
เอาไว้รุ่นวัยรุ่น
ต้องมีหน้าที่เรียนไง
อ๋อ
แล้วนอกจากนี้อ่ะเข้าเรื่องต่อเราได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ยขอบคุณมากนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
เกือบจบไม่ลง
เพลงนี้เราได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาโด่งดังอยู่ในชาร์ตแห่งชาติของเรามาเป็นเวลานานเคยอยู่ใต้ดินมาก่อนคือมันมันเกิดอะไรขึ้น
ปลูกไงเอาเม็ด
อ๋อปลูกไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเพลงนี้ไม่เคยไม่เคยลงใต้ดิน
ครับ
มาก็บนดินเลยนะ
อ่า
ใต้ดินก็จะเป็นอีกหลาย ๆ เพลงที่เคยที่เคยแต่งเอาไว้
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุณต้นก่อนที่จะมาเข้า เอ เอฟ ก็คือทำได้ทำเพลงเองมาก่อนหรือว่าไง
ก็คือเป็น เอ เอฟ นี่แหละครับ
แต่ว่าก็แอบทำด้วย
เออเราเป็นคน
รับงานนอกไงรับงานนอก
เป็นงานอ่าเป็นงานส่วนตัวมากกว่า
อดิเรก
เออเหมือนเป็นเราอยากจะทำอะไรที่มันต่างดูบ้าง
คือคือปล่อยเองไม่ได้แบบว่าไม่ได้ใช้สื่ออะไรช่วยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้เน้นคนฟังอะไรมากมายด้วยคือเราปล่อยปล่อยเพราะความชอบเรา
คือปล่อยแล้วก็ฟังเองเออมีความสุขจังเลย
ไม่ใช่เราเราอยากจะเขียนเนื้อหาเพลงแบบเนี้ย
ครับ
แล้วเราก็เขียนออกมาเพลงหนึ่งแล้วเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นบนดินเนี่ยมันมันไม่ work หรอกคนทั่วไปก็คงไม่
อาจจะเข้าไม่ถึง
จับต้องไม่ได้มันยาก
ใช่คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเพลงที่เราได้ฟังกันทุกๆวันนี้มันต้องมีกึ่งตลาดอยู่บ้างคำว่ากึ่งตลาดหมายถึงว่ากึ่งคนฟัง คนฟังจะชอบหรือเปล่า แต่เพลงที่บอกมาว่าอยู่ใต้ดินแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความชอบของเรา
สนองตัวเอง
สนองนี้
สนองความต้องการของผมเองคือมันเป็นมุมมองที่ผมอยากจะเขียนขึ้นมาอยากจะลองแบบทำอะไรที่มันความจริงดนตรีมันไม่มีกรอบนะครับเราอยากจะทำอะไรก็ได้แต่ว่าอยู่ที่ใครชอบฟังแนวไหนมากกว่า
ครับ นี่
แต่ว่ารสชาติความรักนี่คือเอ่อทุกคนชอบฟังทั่วประเทศการันตีมาแล้วว่าเข้าชาร์ตแห่งชาติว่าชอบฟังเพลงนี้นะฮะอ่ะมาพูดถึง เอ็ม วี กันบ้างดีกว่านะ เอ็ม วี เพลงนี้เป็นไงกันบ้างครับเพราะว่า Bang Room เนี่ยเคยเปิดไปแล้วเนื้อหา เอ็ม วี เป็นไงบ้างครับ
เปิดไปแล้วหลายรอบแล้วยังครับ
โอ้ยทุกวันละคุณก็ผู้ชาติแห่งชาติวันหนึ่ง
ถ้าเปิดหลายรอบผมจะได้ถามว่าเข้าใจเข้าใจในเรื่องกันไหมฮะ
นี่
อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่ถึงขนาดว่าแบบ เอ๊ะมันจะเข้าใจตรงกับที่เราเราคิดหรือเปล่าเพราะว่าเห็น
แต่เข้าใจว่านางเอกน่ารักดีเลย
น้องมิ้นน้องมิ้น
เออ
รู้จักกันรู้จักกันนะครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยผมดูจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจ
ผมว่าคุณเป็นศิลปินที่มีความใต้ดินสูง
คือด้วยด้วยเราด้วยตัวเราด้วยทีมงานของเราเนี่ยคือมันสร้างสรรค์ผลงานออกมาคือ เอ็ม วี เนี่ยเราก็อยากจะเน้นความแปลกเลย
ครับ
เราจะไม่เน้นเรื่องราวมากมายเราจะเอาพวกอ่าพวกแอนิเมชันเข้ามา
เราจะไม่เน้นขายเราจะเอา
เน้นแอนิเมชันเข้ามาแทรกอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วย prop ด้วยอะไรก็คือจะเป็นเอากระดาษของกระดาษกระดาษมาทำเซตขึ้นมา
แล้วจริงๆมันมีหลายเรื่องไหมครับหรือว่าเป็น
ใช่ใช่
หลายเรื่องจริงๆมีแค่ว่าเราต้องการไปง้อผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
แค่นั้นเอง
แล้วก็เดินไประหว่างทางก็จะเจออุปสรรคต่างๆ
แต่การง้อของเรามันคือเรื่องของการจินตนาการที่เราอยากจะไปง้อเขายังไงเรามีการคิดขึ้นมาเดินทางข้ามนู่นนี่นั่นเราอยากจะส่งจดหมายไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ลึกซึ้ง
มันแต่สุดท้ายเนี่ยและระหว่างทางเนี่ยมันจะเจออุปสรรค
อะไร
ก็คือเพื่อนๆของเราที่ที่ใส่หน้ากากอยู่เสือสิงห์กระทิงแรดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปรียบเหมือนแบบเพื่อนๆที่เล่นดนตรีด้วยกันเนี่ยรอบข้างเนี่ย
มาคอยบิ้ว
จะคอยคาบแฟนเราไปนะ
เฮ้ยนี่
ก็จะมีก็จะมีคนใส่หน้ากาก
เออเหมือนมาแย่งไป
ก็จะมี
แต่ว่าสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเราเนี่ยแหละที่ที่ที่ได้หมอ
เนี่ยก็คือ
ชนะข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้
เปรียบง่ายๆคือความรักจะมีความหนักไงสุดท้ายแล้วมันคือความรักเราก็ประสบความสำเร็จในความรักของเรานะครับผมอ่ะแต่ว่าพูดถึงเพลงนั้นไปแล้วเคยดังมาแล้วนะฮะตอนนี้มาพูดถึงเพลง
ไม่ได้เคยดัง
เคยดังในชาติแห่งชาติมาก่อน
ตอนนี้
ตอนตอนนี้ตอนนี้เพลงใหม่กำลังจะมาเสียบแทนที่
มาไปคนที่พูดดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูดีขึ้นมา
ไม่คือจะเข้าเพลงใหม่ไงมาถามถึงเพลงใหม่มีชื่อเพลงว่า อารมณ์ค้างเหรอ
ไม่จะฟังว่าผมจบ
จบแล้วเรื่องเรื่องเพลงเก่าแต่ว่ายังดังอยู่เนี่ยจบไปแล้วมาถึงเพลงใหม่ที่กำลังจะดังบ้างมีชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าผู้ร้ายตัวปลอมครับ
ผู้ร้ายตัวปลอมหรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกว่าแพะ
ผู้ร้ายอย่างนั้น
อ่าเป็นยังไง
ไม่ใช่เหมือนแพ้รับบาป
ครับ
ผู้ร้ายตัวปลอมหมายถึงว่าจริงๆแล้วอาจจะดูเหมือนผู้ร้าย
ครับ
แต่ว่าภายนอกไงแต่คือจริงในใจเนี่ยเป็นพระเอก
คือลุค ลุคของเขาอาจจะเหี้ยมดูโฉดเลยล่ะ
เออ
แต่เขาหล่อมากเลย
เขาหล่อมาก
ไอ้เหี้ยมมันไม่เท่าไหร่แต่ไอ้โฉด
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
อารมณ์แบบพี่น้องเนี่ยข้างนอกดูดูแบบเยี่ยมเยี่ยมน่ากลัวน่ากลัวแต่ว่าข้างในเนี่ยลึกๆแล้ว
ผมว่าเดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า
<laughs>
ดีขึ้นนะด้วยด้วยด้วย character ของเราเนี่ยจะเป็นคนบางทีพูดจาห้าวๆพูดจากวนๆตรงๆ
ครับ
บางทีคนที่เขาฟังใหม่ๆ หรือว่าคนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากให้มองแต่ภายนอกไง
ครับ
อยากให้รู้ว่าเฮ้ยมองจริง ๆ มองลึกๆลงไปเนี่ยจริงๆในใจเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่ก็ได้
อ่า
ไม่ได้ลองรักใครแล้วอาจจะรักจริงก็ได้
พูดขนาดนี้แล้วขอฟังเพลงนิดนึงแล้วกัน
ได้เลย
เพลงขึ้นมาฮะ
ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย
ผู้ร้ายก็แพ้ใจ
โอ้โห ร้องได้แล้วแบบนี้ร้องได้แล้วยอดเยี่ยมมากๆเลยแต่งเองไหมครับเพลงนี้
ก็แต่งเองครับ
แต่งเองอีกเช่นกันสนองนี้ ไม่แล้ว
ไม่ไม่แต่ว่านี่มีพี่ฟั่นที่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่
ฟั่น
Believe Record
ครับผมมาช่วยด้วย
นะครับ ด้วยอัลบั้มนี้ก็หลายๆเพลงเลยที่พี่ฟั่นมาช่วยครับ
ครับผมอ่ะอย่างตะกี้เราได้ฟังเป็นเอ่อเป็น audio ไปแล้วเป็นเสียงไปแล้วครับ เอ็ม วี ครับจะมีไหมฮะจะมีให้เราได้
อันนี้
มีแน่นอน
เอ็ม วี ตัวนี้มันจะเกิดจากจินตนาการหรือว่าความไม่เข้าใจ
อันนี้คือผมก็ต้องลุ้นเหมือนกัน
ใส่หน้ากากแพะมาเลยหรือว่าอาจจะใส่หน้ากากเขามา
ไม่มีหน้ากากแล้ว
ไม่มีหน้ากากแล้ว
อันนี้เราก็ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่าพี่ๆทีมงานเนี่ยค่อนข้างที่จะติดอยู่เหมือนกัน
ได้
ด้วยตัวผมเองด้วยพี่ทีมงานนะ
ติดติดหมดกองเลย
กว่าจะคุยกันรู้เรื่องเลยจะคุยกันรู้เรื่องก็เป็นปีนะ
เพราะฉะนั้นใครที่รอติดตามมิวสิกวิดีโอตัวนี้อยู่
ใกล้แล้วใกล้
ขอให้ทำตัวติดเข้าไว้แล้วเดี๋ยวมันใหม่
จะได้เข้าถึง
ใกล้แล้วใกล้
คาดว่าประมาณสักเมื่อไหร่ฮะนี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหม
อาทิตย์หน้าเริ่มถ่าย
อาทิตย์หน้าเริ่มถ่ายก็
เพลงเพราะเพลงที่ปล่อยใหม่
อาจจะใช้เวลาตัดต่อสักปีหนึ่ง
ไม่ถึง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  เดือนเดือน
อ่ะโอเคครับก็
ต้องรอติดตามกัน
เดือนไหนไม่รู้นะครับ
เอ็ม เอ็ม วี ออกเมื่อไหร่ยังไงนะเดี๋ยว Bang Room เราจะเปิดให้ตลอดตลอด
ขอบคุณมากเลย
แล้วก็
ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะให้เข้าชาร์ตแห่งชาติให้มันดังมากเลยโอเคนะ
เยี่ยมรสชาติความรักยังไม่ลงนะ
ให้มันอยู่คู่กันเลยให้มันคู่เลยนะ
เดี๋ยวพี่ต้องรีบปล่อยนะเดี๋ยวจะหมดแล้วนะเดี๋ยวรสชาติความรักลงนะ
นะฮะแต่แน่นอนว่าวันนี้ต้นต้นมาคุยกับพวกเราในวันนี้นะฮะไม่ใช่มาพูดคุยอย่างเดียว
อ้าว
มีโชว์ โชว์ด้วยนะ
โชว์นิดนึงได้ไหมฮะ
วันนี้มีอะไรมาโชว์
วันนี้ผมมีแว่นครับ
เพลงอะไรมีเพลงอะไรมาโชว์วันนี้
ไหนๆก็ไหนๆนะฮะ
ไหนๆขนาดไหนละ
ขอเพลงโชว์เพลงรสชาติความรักเลยแล้วกัน
โชว์เพลงนี้เพลงเดียวหรือว่าจะโชว์เพลงอ่า
เพลงเดียวก่อน
เพลงเดียวเพลงเดียวก่อนเพลงนั้นรอ เอ็ม วี ตอนนี้ยังจำเนื้อไม่ได้
เดี๋ยวเรามี cue card ให้เขียนให้
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว
ก่อนเพลงเดียวก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวส่งพี่ต้นนะฮะเตรียมตัวเลยครับ
เชิญเลยครับ
นะฮะโอ้โหรสชาติความรักนะฮะอย่างที่พี่ต้นบอกไปนะรสชาติเนี่ยมันก็อ๋ออย่างที่ใน เอ็ม วี ด้วยนะว่ามันจะผ่านทุกผ่านร้อนผ่านรสชาติขมหวานหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นความรักอยู่ดี
ถูกต้องนะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยต้นวันธงชัยรอพร้อมอยู่แล้วสำหรับเพลงนี้รสชาติความรักเชิญเลย